อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผมบ่าวต้นอีสานพลัดถิ่นครับผม ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณพ่อครับ มาบุญกฐินครับ วัดคลองพระขมบ้านเฮาครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับผม มีโอกาสได้มาเยี่ยมพ่อแล้วก็มานอนนำพ่อสองคืน เอาหญ้าเอาหยังให้พ่อ ไอ้ซอยพ่อ เอาให้งัวครับ นี่ แวะมาเบิ่งงัวเพิ่น งัวเพิ่นก็มักกินกล้วยเด้อนี่ <laughs> นี่ ทองแดง โอ้ มันมักขนาดเลยครับกล้วยนี่
มันใหญ่กว่า เอาลูกว่า
<laughs> เบิ่งมันมักครับผม พ่อให้มันกินประจำครับ เพราะว่าอยู่ที่สวนนี่กล้วยมันหลายครับผม พ่อเพิ่นก็สิป้อน หัดให้มันกินไปเรื่อย เพราะว่าเวลาป้อนยาป้อนหยังอะ มันจะได้ง่ายครับผม กินง่าย เอายานี่ยัดใส่กล้วยเลย พู้นเบิ่งมันลุ่มพ่อครับ <laughs> มันลุ่มเลยล่ะ ถ้าได้กล้วยมานี่ นี่ครับผม บรรยากาศบ้านนอกเฮา สวยงามครับผมพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับผม บ้านพ่อผม <laughs> ตะกี้นี่
บ่เบีบ่เบีบ่เบี
บัวเบีว่าซั่น
หมดแล้ว
ตะกี้นี่ยังบ่เลี้ยงงัวนี่หญ้าหลายแม่นบ่พ่อ
หลายนั่นแหละ เต็มสวนเนี่ย
เต็มสวนเลย เบิ่งว่ามันติดพ่อเด้บัดนี้ ติดเลยบัดนี้ ตามอย่างเดียวเลย
หมดแล้ว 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 หมดแล้ว
ก็เลี้ยงไปครับผมพี่น้อง เพราะว่าพ่อบอกว่าการเลี้ยงงัวนี่มันบ่ได้ลงทุนครับ แล้วก็ลงทุนแค่แฮงอย่างเดียว ไปเอาหญ้าเอาหยังมาให้มันกิน แล้วก็เวลาเขาลงไฮ่ลงนาก็พ่อก็สิล่ามไว้ในนี้เลยครับ บ่ได้ล่ามครับ ปล่อยบริเวณประมาณ 7-8 ไร่ครับ เนี่ยสวนยูคา นำร่องนำหยังเพิ่น พ่อก็จะปล่อยไปครับ ตะกี้นี่ฮกเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ นำร่องยูคานี่ มันจะเสมอตรงไปแล้วก็ แบบคล้ายๆกับว่าเฮ็ดหุ่น <laughs> เฮ็ดหุ่นไปให้นำเลยครับ แบบ
เปรียบเทียบกับสวน ข้างๆกันนะ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นปล่อยงัวครับงัวก็สิขี้สิหยังใส่อยู่ในนี้แล้วก็สิ แบบทำความสะอาดไปนำเลยครับทำความสะอาดไปในโตเลย เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งเด้อนี่สวนคุณพ่อผมเด้อนี่ นี่ครับพี่น้อง มันจะเตียนไปเลย เราพี่น้องเบิ่งครับสวนข้างๆที่บ่ได้เลี้ยงงัวครับผม เบิ่งติล่ะ <laughs> ลองกลางนี่แบบหญ้านี่บึ้มเลยครับเต็มบึ้มเลย ทั้งๆที่เป็นที่ที่แบบติดกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง อันนี้สวนพ่อผมครับหญ้านี่แทบจะบ่มีเกิดเลยครับ เพราะว่างัวจัดการให้เบิดแล้ว เฉพาะหม่องที่ปลูกยูคานี่ก็เป็นพื้นที่ประมาณ น่าจะ8 ไร่ได้นะ ที่ยังบ่ได้เฮ็ดนาครับ8-9 ไร่แล้วครับ พ่อเพิ่นเฮ็ดสวนยูคาไว้แล้วก็ เพิ่นก็สิ ปลูกข้าวตรงกลางครับผม ปลูกข้าวในร่องยูคาแต่ฝั่งทางนู้นผมบ่ได้ย่างพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ก็สิเป็นคอกงัวเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ ในสวนเพิ่นครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ร่องตรงกลางนี่ ทุกร่องเลยเด้อครับพี่น้อง จะโล่งเตียนไปเลยครับแล้วก็มีหญ้าขึ้นไปปล่อยครับเพราะว่า <laughs> 8 ตัวนี่จัดการเบิดแล้วครับ
มันก็เหลือพอได้เล่ม มันก็กินสั้น
เหลือพอได้เล่มมันบ่
เหลือพอได้เล่มแล้ว
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่ง คอกหมู ราคาก็บ่ค่อยดีเนาะพ่อเนาะงัวเนาะ แต่ก็เลี้ยงไปเพราะว่ามันบ่ได้ลงทุนอิหยัง
บ่ได้ลงทุนอิหยัง
นี่ครับ มันก็บ่ค่อยยากหรอกครับเพราะว่าพ่อผมปล่อยอยู่ในอันนี้เลย ปล่อยในสวนเลยครับ ปล่อยในสวนแล้วก็เพิ่นจะใส่ไอ้ ลวดครับขึง ลวดขึงแล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์จั่งซี้ พอเวลางัวมันมาตำลวดปั๊บมันก็สิสะดุ้ง มันก็บ่กล้าออกไปครับ เป็นจั่งใดน้อเด็กๆ นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็น หมูที่พ่อเพิ่น เพาะพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็เพิ่นเลี้ยงมี แม่หมูอยู่6ตัว แล้วก็มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ย นี่ครับ พ่อรุ่นนี้จักเดือนแล้วพ่อ
เพิ่งได้เดือนเดียวมัน
รุ่นนี้นะ
อันนี้3 เดือนน้อย พร้อมปล่อยขายแล้ว
นี่ครับ
เดือนเดียว ไม่ได้เดือนเดียว
<laughs> นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้มันติดผ้าสแลนครับผมติดผ้าแยงกันไก่เพิ่น สุดนี้ก็สิมีอยู่ประมาณ16ตัวครับ นี่เป็นหมูประมาณจักเดือนนะพ่อ
ได้เดือนเดียวเดือนน้อยๆ
เดือนน้อยๆครับผมพี่น้องโอ้ยเดือนน้อยๆเบิ่งดู
ที่หา เดือนละสี่เดือนหนึ่งก็4-5 มื้อ อันนี้ได้3 เดือน
หมูก็ราคาถูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเกษตรกรสั่งมาซบเหมาะตอน <laughs> พอผมเฮ็ดแบบได้หลายอ่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่เท่าใดพ่อโลเท่าใดหมูเขาให้ร่วมขี่
60
60แล้วก็ยังดีกว่าตอนนั้น
ตอนนั้นมัน
ตอนนั้น50โอ้ยพี่น้องเอ้ยประวัติศาสตร์เลยหมู50ย้อนไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้วก็ยัง58
52 53
60อยู่ มาทุกมื้อนี้ก็ยังสิ60อยู่คือเก่าอยู่ ดำดิ่งลงไปฮอด50กว่าว่าหั่นนี่นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็อาจสิเป็น
ว่าหันลงไปฮอด52 ปีเอ้ย52 บาท
52 บาทครับพ่อว่าเบิ่งดูอันนี้ นี่3 เดือนกว่านะพ่อเนาะพร้อมปล่อยแล้วเนาะ
3 เดือนตัว3 เดือน
นี่ครับพี่น้องแต่เขาก็มาเบิ่งไว้แล้วล่ะครับ เบิ่งไว้แล้ว แต่ว่าทางแม่ค้าก็บอกว่าตอนนี้จับไปหมูก็หลาย เดี๋ยวก็น่าจะบ่กี่มื้อแล้วครับเพราะว่าพ่อนัดไว้ นัดเขาไว้แล้ว นี่รุ่นนี้มี8ตัวครับพี่น้อง แล้วก็จะมีรุ่นนี้ นี่ก็รุ่นเดียวกันกับบังหันนี่ครับ
รุ่นเดียวกันอันนี้ก็10
รุ่น2 เดือน
กว่าตัวเรื่อง
อันนี้ก็น่าจะ15 16ตัวคือกันครับพี่น้อง หัวอาหารกระสอบเท่าใดพ่อรุ่นนี้
รุ่นนี้570
570สมัยตะกี้นี่
300 กว่าบาท
เมื่อ เกือบ10 ปีที่แล้วนี่ หมูราคา50 60จังซี่นี่หัวอาหารกระสอบเท่าใดพ่อ
300 200 กว่าบาท
พูดนะพี่น้องเบิ่งดูครับ200 200เกือบ300 บาท เราพี่น้องก็ลองมาเปรียบเทียบเบิ่งกับสมัยทุกมื้อนี้นะครับ หมูราคา50 60 บาทนี่หัวอาหารกระสอบละ570โอ้ยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากถึงท่านเด้อเข้ามาแล้วก็เบิ่งแยงเนี่ยอย่าไป อวยให้กับไอ้ เจ้าทุนนายทุนหรือว่า อิหยังล่ะเขาเอิ้น โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง ผมก็บ่อยากสิเว้าหลายแล้วครับ มันก็เป็นไปตามกระบวนการของท่านๆที่กำลังจะเฮ็ดอยู่ล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มปราบปรามกันแน่แล้วบ่ว่าจะเป็น เขามาจากนอกประเทศหรือว่ามาจากใดก็แล้วแต่เถอะ เบิ่งแยงคนภายในประเทศเบิ่งแยงคนภายในครอบครัวเจ้าของนะครับ อย่าไปเอามาหลาย ของนอกของหยังนะ เบิ่งแยง คนในประเทศเจ้าของให้มันอันนี้ซะก่อนเถอะครับ เบิ่งดู มันจะเป็นไปได้จั่งใดครับพ.ศ. 2566แล้ว สิย้อนรอยไปเมื่อพ.ศ. 50กว่านี่หมูราคา60กว่าบาทนี่มันก็60บาทนี่มันก็เป็นไปบ่ได้แล้วครับ หัวอาหารกระสอบละ300กว่าบาท200 300กับ570นี่มัน ครึ่งต่อครึ่งเลยเด้ครับพี่น้อง เบิ่งดูคุณพ่อเอามาตุนไว้ นี่มันก็ต้องกินนี่เบิดมื้อละจักกระสอบพ่อ เนี่ย
ไม่รุ่นใหญ่นี่ก็มื้อละกระสอบ รุ่นน้อยก็มื้อละสองกระสอบแล้ว รุ่นน้อย นี่รุ่นนู้น
โอ
รุ่นน้อยนี่มื้อละสองกระสอบ
้
รุ่นใหญ่นี่มื้อละกระสอบ
พูดนะเบิ่งดู
กินมื้อรุ่นใหญ่กินมื้อละ500นะ
ถ้าว่ามื้อนึงนี่พ่อต้องเบิดนี่เกือบพันเด้นี่เป็นพันเด้นี่ เกือบพันนะเนาะ เพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งน้อยรวมกันนี่มันอย่างละกระสอบนี่
พันกว่าบาทเนาะ ไอ้รุ่นใหญ่นี่มื้อละสองไอ้มื้อละกระสอบรุ่นน้อยมื้อละสองกระสอบ
นู่น ว้าย
สองกระสอบก็มื้อละ
มันตกมื้อละเกือบ1,500พุ่นตัวนี่
2,000ยังวะ
ฮะ
เกือบ2,000
เกือบ2,000อุ้ย เบิ่งดูพี่น้อง แม่ค้าก็นัดไปแล้ว <laughs> มันก็เป็นการยื้อหัวอาหารเด้บัดนี้ <laughs> นี่ก็กินเบิดมื้อละกระสอบ ก็500กว่า ยิ่งทิ้ง
กระสอบละ อันนี้กระสอบละ500
สอบละ500นะอันรุ่นใหญ่นี่ก็สอบละ500ครับผม
อันน้อยๆ พวกรุ่นน้อยนั่นกระสอบละ570มื้อละสองกระสอบ ก็6,000 1,100 1,100อันนี้
เบิ่งดู
500 1,600 1,700เราก็พวกแม่พันธุ์นุ่นอีก
เบิ่งเนี่ยเด้อครับ เจ้านายเอ้ยครับ หมูราคาละเกือบ60บาทตอนนี้ แต่ก็ต้องรอกันนะครับพี่น้องเพราะว่า
แต่บ่เฮ็ดก็บ่ได้
บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับเพราะว่า มันได้เลี้ยงแล้วครับนี่สิเฮ็ดจั่งใดครับนี่ ได้เลี้ยงแล้วครับพ่อบอกว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ได้เลี้ยงมาแล้วเฮาได้เริ่มแล้ว งัวก็ยังบ่ปานใดเด้อครับงัวราคาลงก็ยังบ่ปานใดเพราะว่าต้นทุนมันบ่แพงครับแต่ว่าหมูนี่ มันบ่ได้เด้อครับพี่น้องหมูนี่มัน
เดี๋ยวไปปล่อยทิ้ง จังไดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไปปล่อยทิ่มไอ้อยู่ไอ้อันนี้คือเขาก็บ่ได้ว่าพ่อ50 60ตัว
เดี๋ยวไปปล่อยทิ้งไป
<laughs> มันดำดิ่งจนฮอดว่าเขาเอาหมูไปถิ่มหมดเนี่ยครับพี่น้อง
เอาไปปล่อยทิ้งที่เขาเฮาก็บ่ทุนบ่หลายซ้ำนั่น
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันนี้ก็30อยู่ระหว่างนี่ก็ประมาณ40ตัวแล้วเด้ครับพี่น้อง ทั้งรุ่นนี้ ทั้งรุ่นนี้แล้วก็ รุ่นไอ้ ใหญ่แล้วก็มีรุ่นนู้นอีกรุ่นนู้นก็16อันนี้ก็16 30กว่านั่นก็นี่คอกนี่เฉพาะ3คอกนี่ก็40แล้วครับ พี่น้อง กินก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรุ่น หมูแม่พันธุ์แล้วก็มีรุ่นน้อยอีกฝั่งถนนครับพี่น้อง อาจจะเบิ่งเปื้อนแน่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้พ่อก็ให้มัน
ตอนเช้าอยู่มันตอนเช้าอากาศมันหนาว
ตอนเช้า ยังอาบน้ำบ่ได้ครับอากาศหนาว แต่ว่าหิวครับต้องกินกินก่อนเด้จังสิมีแฮง <laughs> อากาศมันหนาวครับยังอาบน้ำบ่ได้
อากาศมันหนาวหล่นมันต้อง9 โมง 10 โมงเช้าจังซี่
นี่ครับ จังหวัดสระแก้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อครับพี่น้องจังใดก็เบิ่งแยงดูแลสุขภาพกันครับพี่น้อง
ลาดพวก ได้สองมื้อแล้ว
นี่ผมก็มาเยี่ยมพ่อ
ถ้าอากาศหนาวนี่มาอาบน้ำให้แต่เช้า
มานอนกับพ่อก็ 2 คืนแล้ว
มันก็สิไข้ ถ้าอากาศเย็น
อาบน้ำให้มันแต่เช้ามันสิไข้เนาะพ่อเนาะให้มันกินก่อนแล้วก็รออากาศสัก
รออากาศ
4-5 โมงเช้าค่อยอาบน้ำเนาะ
ค่อยอาบน้ำให้มัน
นี่ครับพ่อเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปแล้วครับกับแม่ผม เอ้ย เอากิน <laughs> เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับผม
หมูแม่
นี่พ่อเพิ่นก็ไประบบน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ด ใส่แท็งใส่หยังครับ ไปแล้ว อันนี้ก็เป็น คอกไก่เป็นอันนี้เพิ่นนะครับนี่ก็เป็นสวนต้นสะตอต้นบักพร้าวสวนบักพร้าวเพิ่น นี่เป็นระบบน้ำเพิ่นข้างในนี่ครับ ว้าวบักฮุงสุกแล้วตัวนี้เดี๋ยวสิมาอันนี้ นี่ อยู่ในสวนครับพี่น้องก็มีแต่ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่เสียงหมูเสียงหยังไปแล้วครับบรรยากาศดีๆ ว้าวสงครามเกิดแล้วครับพี่น้อง มาครับผม หลังจากที่เขามา เบิ่งไอ้ แม่พันธุ์แล้วก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยครับเมื่อกี้ผมหยุดไว้เพราะว่าเสียงดังครับย่านพี่น้อง รำคาญ <laughs> มันฮ้องแบบโหวกเหวกโวยวายเลยนะครับเพราะว่าเขามานี่หมู มันหิวเนาะเพราะว่าเป็นหมูแม่พันธุ์พี่น้อง นี่ครับผม พ่อมันก็สิให้แต่ว่าหมูแม่พันธุ์นี่กินบ่ค่อยอันนี้เนาะพ่อเนาะพ่อจะให้แค่ถ้วยเดียวเนาะ
มื้อละโล
มื้อละโลแม่นบ่พ่อ
ไอ้เวลาละโล
อ๋อเวลาละโล เวลาละตักนี่แม่นบ่
แม่น
ตักนี่ก็โลนึงพอดี
อันนี้ โลหนึ่ง
นี่ครับพ่อมันก็สิให้แค่นี้ละ อันนี้ แม่พันธุ์ครับ เพิ่นกำลัง ให้ไอ้ <coughs> น้ำนมลูกอยู่กะ อาจจะให้เสริมนิดหน่อยครับเพราะว่าต้องบำรุงหลาย นี่ตื้อนี่ แม่จินตลาเด้นี่แม่นี่ <laughs> นี่ครับลูกเพิ่น พี่น้อง11โตเนาะพ่อเนาะรุ่นนี้
อืม
แม่นี่ได้11โตเลยครับ อันนี้ความจริงก็ มันน่าจะแยกได้แล้วเด้ครับพี่น้องเพราะว่า มันก็เริ่มจะ กินหัวอาหารพ่อก็หัดนี่มันกินหัวอาหารแน่แล้วครับ
ไม่ได้เดือนนึงแล้ว
นี่ ได้เดือนนึงแล้วบ่พ่อ
เดือนนึงแล้วนี่
โอ้มันพ่อแยกได้แล้วนี่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยจะให้เขามาจับหมูใหญ่ออกก่อนแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวสุดนี้เข้าไป ก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ครับผมพี่น้อง200กว่าโลพุ่นนี่ เอ้ย เขาก็นอนครับ นี่พ่อก็กำลังผสมหัวอาหาร ก็สิมีห้ำแหน่ก็สิมีหัวอาหารแหน่ผสมกันไปครับเพราะว่า หมูแม่นี่แม่พันธุ์นี่ พ่อบอกว่าให้มันกินหลายบ่ได้แม่นบ่พ่อมันจะอ้วนเนาะ
กินหลายมันอ้วน
มันอ้วนเกินเนาะ
อ้วนเกินแล้วไขมันมันหลาย
มันจะเฮ็ดให้คลอดลูกยากบ่พ่อ
มันเฮ็ดให้ลูกมันบ่ดก
อ๋อ
ผสมพันธุ์ก็ติดยาก
ลูกบ่ดกผสมพันธุ์ติดยาก นี่นะครับมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเด้
ลูกมันนี่กินหัวอาหาร กระสอบละ900กว่าบาท
บางเทื่อวิชาการหลายก็บ่ดีเด้ครับพี่น้องเพราะว่าต้องมาลองปฏิบัติเบิ่งครับพ่อเพิ่นนี่ก็ลองผิดลองถูกมาหลายแล้ว ก็สิไปใส่มันย้านแต่มันบ่อิ่มบ่อิ่มอย่างเดียวมันก็บ่ได้เด้ครับเพราะว่า ก็มีการดูแลของเพิ่นล่ะครับ เนี่ยครับพี่น้องสังเกตเบิ่งว่า หมูแม่พันธุ์นี่ จะเลี้ยงบ่แบบบ่ค่อยให้มันอ้วนนะครับเพราะว่ามันบ่แม่นหมูเนื้อหมูกิโลที่เราจะต้องไปสั่งขายครับ
หืม ไหน
คอกอาจจะบ่แม่นคอกแบบระบบฟาร์มนะครับเนาะคอกแบบ บ้านๆนี่นะครับซึ่งพ่อเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอง
ระบบฟาร์มเขาสิเฮ็ดมีปีมีหยัง
โอ้ระบบฟาร์มเขาเฮ็ดดีครับแต่ว่ายังไปบ่ถึงฟาร์มดอกครับถ้าถึงฟาร์มก็น่าจะเจ๊งแล้วล่ะครับปานนี้ ถ้าสิเฮ็ดหลายปานนั้น <laughs> เพราะว่าราคาหมูตอนนี้มันบ่อวยที่จะให้เป็นฟาร์มเลยครับ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเด้อว่า เนี่ยพี่น้อง มีพี่น้องทางบ้านเพิ่นมาถามซื้อลูกหมูพ่อผมครับ เพิ่นถามตัวละเท่าไหร่นะพ่อ
2,500
ฮะ เนี่ยที่ราคาถูกๆนี่เขามาซื้อเนี่ยตัวละ700-800บ่
เขา ขายกัน ตัวละ800 900
เออตัวละ 800ครับเบิ่งดู จะขายได้จังไดครับพี่น้อง
มันเลยบ่ขาย
พอฮู้ว่าหมูถูกนะ จะพากันมาซื้อตัวละ700-800ครับเบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับพี่น้อง
แต่ลงทุนมันก็บ่ได้แล้ว ก็เลยเพิ่นต้องเลี้ยง
ก็เลยต้องเลี้ยงไปครับ
เอง
เมื่อสมัย
บ่วางปีที่แล้วนี่ตัวละ
2552 นี่
2,500 2,700
ป่วน เห็นบ่ครับ
ปีที่แล้วนี่ ผลิตลูกหมูขายกับว่าท่าน
ผลิตลูกหมูขายกับว่าท่าน
ตัวละ 1,500 เอ้ย 2,500 2,700นี่
อันนี้มันหมายความว่าราคามันดำดิ่งย้อนไปเมื่อ10ปีที่แล้วเลยเด้เนาะพ่อเนาะ มันเกินไปอ่ะ10ปีที่แล้วนี่ก็ยังลูกหมูตัวละ 1,500 เลยครับพี่น้อง 1,500 นี่บ่ แทบบ่มีจะขายนะครับตามบ้านนี่นอกจากว่าจะไปเอาจากฟาร์มอีหลีแต่ว่าบ้านนอกเฮานี่ตามฟาร์มเลี้ยง6แม่10แม่จังซี่นี่ ก็หายากกันแล้วครับ ตัวละ 1,500 สมัยกี้
ต้นปี
มา 2566 สิมาซื้อลูกหมู ตัวละ600 700โอ้ยสมพ่อก็เอาหมูไปปล่อยถิ่มแล้วครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาก็อาจจะเลี้ยงบ่ไหว เบิ่งนู่นพ่อกันเฮ็ดจังซี่ทุกมื้อนะครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวต้นอีสานพลัดถิ่นครับผม ก็บ่มีอิหยังหลายครับผม บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว น่าสิเป็นเดือน เพราะว่าผมก็ติดทางภารกิจครับผม นอกจากว่าจะได้กลับบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พู้นล่ะครับ จั่งสิมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแยง เอามาฝากพี่ฝากต้อนพี่น้องได้รับชมกัน นี่นะครับ เป็นวิถีการเกษตรของพ่อผมอยู่บ้าน แต่ก็ยังสิมีทางการเฮ็ดนาอีก ผมก็ยังบ่ได้ย่างไปถ่ายเบิ่ง เพราะว่ามันก็ย่างไปนี่ก็น่าจะประมาณ 40-50 เมตรพู้นแหล้ว มันก็ไกลเติบอยู่นะครับ โอ้ย บ่แม่น 40-50 เมตร
บ่ 100 กว่าเมตร
<laughs> มันก็ไกลครับ ต้องข้ามป่ายูคาไปนู่นของพ่อ ก็น่าจะเป็นคลิปหน้าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มีหยังหลายครับพี่น้อง หากพี่น้องชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้อง เนี่ยทางการเกษตรเฮาครับ เฮ็ดจั่งใดน้อ นายใหญ่เฮา เบิ่งดูนี่ แต่ก็ต้องรอต่อไปล่ะครับ ผมคิดว่าอนาคตข้างหน้านี่ ราคาหมู ราคางัวนี่ก็อาจจะขยับขึ้นไปครับผมพี่น้อง เพราะว่าถึงจะอยู่จั่งซี้นี่ก็บ่ไหวแน่นอน ราคาหมูก็ดำดิ่ง ราคาหัวอาหารก็ดีดขึ้นครับผม จะไปอวยให้แต่ไอ้เจ้านายใหญ่ เจ้าทรงเจ้าสัวนี่ก็บ่ได้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ของเพิ่นทุกมื้อนะครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย หัวหน้าครับ เบิ่งแยงเนี่ย เรื่องราคาให้สปีดขึ้นมาให้คือไอ้ราคาหัวอาหารเนี่ยครับ ของเจ้าของก็ยังอยากได้แพงเนาะ ฮู้จักขึ้นราคาขึ้นเท่านั้นเท่านี้ มื้อละ 5 บาท มื้อละ 3 บาท ขึ้นหลายเทื่อมันเป็นเท่าใดแล้วครับ นี่ครับ ราคาหมูนี่ขยับเนี่ยครับผมพี่น้อง ฝากฮอดเจ้านายใหญ่นะครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง บ่าวต้นอีสานพลัดถิ่นก็คงต้องลาพี่ลาน้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้แหละครับ พามาอัปเดตเรื่องราคาหมู การเลี้ยงหมูของพ่อครับผม แล้วก็งัว ฝากไว้ในเด้อหัวหน้าเอ้ย สวัสดีครับ